สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทานร้านหอยเสียบแห่งหัวหินนะครับ ปกติเวลาเรามาหัวหินเนี่ยเราก็จะทานแต่พวกอาหารทะเลกันนะครับทั่วไป แต่รอบนี้ผมจะตามวิถีชาวบ้านมาลองหอยเสียบเจ๊เบียร์นะครับ ซึ่งร้านนี้เปิดมานานกว่า 40 ปีแล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้จะขายที่ตลาดโต้รุ่งมากว่า 10 ปี ก่อนที่จะย้ายมาที่ทำเลปัจจุบันอีกกว่า 30 ปีแล้วนะครับ หอยเสียบไม้ของเจ๊เบียร์นะครับจะมีหอยเสียบ หอยหลอด หอยแมลงภู่หมึกกล้วย หมึกกระตอยนะครับ มีปลาหมึก มีหัวหมึก มีปลาแผ่น ปลาวง ปลาริวกิวนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยครับก็ยื่นให้เจ๊เบียร์เนี่ยไปย่างบนเตาถ่านนะครับค่อยๆย่างช้าๆจนสุกหอมนะครับ แต่ที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มมะละกอที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยนะครับ น้ำจิ้มมะละกอของเจ๊เบียร์เนี่ยจะเริ่มจากน้ำเชื่อมผสมกับน้ำส้มสายชูนะครับ โรยถั่วลิสงป่น พริกตามชอบของลูกค้านะครับ อยากเผ็ดแซ่บแค่ไหนก็ให้เจ๊เบียร์ใส่เข้าไปให้ได้นะครับ ก่อนใส่มะละกอสดกรอบๆนะครับ ไว้ทานแกล้มกัน เวลาทานนะครับก็เอาหอยเสียบนะครับไปจิ้มกับน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ตักให้ติดมะละกอขึ้นมาด้วยนะครับ มันจะเพิ่มความกรุบกรอบไปอีกแบบนะครับ อร่อยไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนครับ
น้ำจิ้มรสจัด ได้กลิ่นถั่ว แล้วได้ความกรอบของมะละกอมันเข้ากัน อร่อย
ร้านเจ๊เบียร์หอยเสียบนะครับ อยู่ซอยหัวหินห้วยมงคล 11 นะครับ ชุมชนประชาสามัคคีนะครับ จะเปิดช่วงเย็นๆตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับผม
Original
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ